อู้ นี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทอมนามี อุ้ยอะไรอ่ะ มาดูกัน เย่ ขับรถวิวดีมากเลย หมดเข้าบอย เฮ้โอ้วิวอย่างสวย เฮ้ยมันจะหลุดอะไรไหม เออน่าจะหลุด ยังไง เด็ก เอ้ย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  สวัสดีชายเกเร ลืมน้ำนี่ตัวไหน ไม่ใช่เนี่ย อะไรมั่ง เป็นแม่เป็นพ่อหมดดีกว่าเอ๊ะฉันจะสาบให้แก อย่ามันผิดกฎ ตีหัวมัน ไปเถอะ นายพราน ออริชนี่ Talking Tom หน้าหมี ซ้ายหน่อย เข็มไม่ได้นึงเนี่ย เอ้ยเป็นไรเบี้ย เราดูสิ นี่ไง แมว แมว แหม โอ้ยเต็มปากโอ้ยเจ็บเท้า มีนี่ยาเข็นยา
Don't touch my pizza, don't touch my jelly. I'll make you fear me like I did Gillespie. You touch my pizza, you're gonna have to die. Right up on your farewell, goodbye's goodbye.
ตายแล้ว ว้าว เย้ โอ้ เย้มากัน เที่ยว ไอ ว้าว โอ้โอ้ เออให้เดี๋ยวมันแปลกๆนิด โอ้ เปล่านะ
หนึ่งในไทยครองใจคนไทยมามากกว่า
เฮ้ยปวดขี้ ต้องไปขี้แล้ว สวัสดี ออกไป ฮะสวัสดี ขี้ดาว ปวดขี้ ออกไป ฮะ แปะแปะ โอ้เบง สวัสดีครับ ไปก่อนที่มันจะลาดโอ้ยจะแตก ไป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 พี่จ๋า เฮ้ยอะไรอ่ะ รสชาติอย่างขี้ อุ้ยจะแตก แอปเปิ้ลเค้กช็อกโกแลตของโปรดเลยนี่ แหละ ยากันแก๊ส สวัสดีครับ อี มา โอ้ เชอรี่กินแอปเปิ้ลปุ๊บ ลองแอปพิซซ่า ลองกินแอปเปิ้ลดูหน่อยสิ โล่งมาก